คะได้พับลงไปแล้วนะคะ สามารถเปิดปิดไฟได้นะคะ เพิ่มความอบอุ่นได้ภายใน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ Condo Solution นะคะ กับผลงานการตกแต่งจริงที่คอนโด U Delight Jatujak นะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อนิวนะคะ เป็น Interior Designer นะคะ ของ Condo Solution ค่ะ วันนี้นะคะนิวจะพาไปชมห้องสไตล์ไหนรูปแบบแบบไหนไปชมกันได้เลยค่ะ โดยห้องนี้นะคะเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหลักๆที่เราจะพูดถึงก็คือห้องนั่งเล่นและห้องนอนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ในห้องที่เป็นโทนสีไม้อ่อนนะคะ แล้วคือจุดเด่นของห้องนี้เลยนะคะ ก็คือโต๊ะอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ เดี๋ยวนิวทำให้ดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะเจ้าเทเบิลนะคะ ได้พับลงไปแล้วนะคะ จุดนี้นะคะสามารถมาเป็นพื้นที่พักผ่อนและนั่งเล่นได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนฟังก์ชันรอบข้างของเทเบิลเขานะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆด้วยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ ในส่วนของฟังก์ชันการจัดเก็บเต็มที่ไม่แพ้ใครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของที่ซ่อนอยู่ด้านบนนี้ หรือจะเป็นด้านล่างที่มีช่องเก็บของอยู่รอบๆเจ้าเทเบิลอีกด้วย เรียกได้ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องของเยอะ แล้วจะไม่มีที่เก็บ built-in กับเราเบาใจได้เลยค่ะ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งคือการตกแต่งผนังด้วยไม้ระแนง และมีการซ่อนไฟ แอล อี ดี ทำให้ห้องดูมีมิติ ออกมาสวยลงตัวที่สุดเลยค่ะ หรือถ้ายังไม่จุใจด้านบนผนังเราก็ยังสามารถ built-in ฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปได้ แถมด้านข้าง พื้นที่ที่เหลือยังสามารถ built-in โต๊ะทำงานขนาดกระทัดรัดได้อีก สวยครบจบในที่เดียวจริงๆค่ะ ถัดมาจากด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ขนาดเหมาะกับคอนโดนะคะ ในพื้นที่การใช้สอยของคอนโดนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ยังสามารถเก็บของได้ด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ นิวก็ได้พาเข้ามาอยู่ในห้องนอนนะคะ ที่เต็มไปด้วยสไตล์ของสีไม้อ่อนนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จุดเด่นของตรงหัวเตียงนะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่วิ่งเป็นรูปตัว L เลย สามารถเปิดปิดไฟได้นะคะ เพิ่มความอบอุ่นได้ภายในห้องนะคะ ส่วนความพิเศษนะคะของเตียงนี้ก็คือของเตียงนะคะ จะเป็นบาร์ริมชักนะคะ เลื่อนออกมาด้านในนะคะ จะมีชุดปลั๊กอยู่นะคะ ไว้สามารถชาร์จแบตหรือว่าชาร์จ iPad ได้เลยค่ะ ค่ะ หันมาด้านนี้นะคะ จะเป็นมุมแต่งตัวนะคะ และอันนี้คือโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จุดนี้นะคะ เรายังมีการซ่อนไฟ แอล อี ดี ไว้บนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะดูขนาดตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยนะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบเซนนะคะ ก็คือพื้นที่การใช้สอยด้านในเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้เลย ถ้าใครที่เป็นสาย F นะคะ จุดนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะ F มากี่ตัวนะคะ สามารถพับเก็บได้แขวนได้นะคะ แล้วก็จุดเด่นของตู้ใบนี้นะคะ อยู่ตรงบานนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นบานกระจกขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ จุดนี้นะคะ ไว้เช็คการแต่งตัวของเราหรือว่าก่อนไปทำงานเนี่ยสามารถส่องได้ทั้งตัวเลยว่าเรียบร้อยหรือยังนะคะ แล้ว ตัวกระจกบานนี้นะคะ เพิ่มมูลค่าของห้องให้ดูกว้างขึ้นด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวตกแต่งห้องในวันนี้ หากใครที่สนใจกำลังมองหาผู้ช่วยในการตกแต่งคอนโด ก็สามารถแวะเข้ามาปรึกษาพูดคุยกับเราได้ที่ Condo Solutions ทุกสาขา หรือจะผ่านช่องทางออนไลน์ด้านบนนี้ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ว่าจะพาไปดูการตกแต่งห้องจริงที่คอนโดไหนอีกฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ